แอม ตังดูตังกันเห็นเงินแล้วมันชื่นใจเว้ยกันเว้ย ไม่อันนี้คลาสสิกอ่ะมันต่อยได้ทุกคนอยู่แล้วครับเขาไม่เน็ตบ้างหรอ ไม่สองทีมก็ได้ลองดูแบบนี้ต่อยฟรี เขาไม่รู้เขาคอยนี่ไง ไม่คือประเด็นอ่ะเขา วัดหมัดบัมอ่ะมันบัมได้ทุกคนอยู่แล้วครับถ้ากอแตกอ่ะมันจะเป็นแบบเชิงของแต่ละคนครับ อันนี้แค่บอกนะหมัดบัมพี่เลียก็ทำได้ครับแบบเนี้ย เนี่ยบัมก็เฉยๆแค่เนี้ยถ้ากอแตกอ่ะกอแตกไปแล้ว คือกอแตกเนี่ยชนะชัวร์ 100% เลย ต่อยสด
หมัดเร็วมากเลยอ่ะกดกี่จังหวะ
<coughs> หมัดเร็วมาก
ไวยังเพื่อน
มีคนชม ดูนะดูเอา
ไวยัง
หมัดเร็วจังกดกี่จังหวะ
ผมเหรอ กดปกติเลยครับ
อืม กดปกติคือกี่จังหวะ
ยังสองจังหวะเอง สองครับสองครับ
สองไวกว่าห้าอีก
ได้เหรอเอ้ยพี่รีวตังครับพี่ไม่แต่ผมกดสองจังหวะจริงๆลาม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 เสียชื่อลาม
สองไวกว่าห้าอีก ไม่เคยต่อยที่นี่อ่ะ
อ๋อครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับต่อยปกติเลย มีโกโปรไม่มี
ความเร็วอ่ะซองดูหรือเปล่า เอาซองดูเปล่า
เอ้ยต่อยดิเพื่อนไอ้เหี้ย เนี่ยผมจะมีจังหวะหยุดเบรกเห็นปะเมื่อกี้หยุดเบรกให้เขาต่อยไม่ได้อะ เห็นปะคนดูเมื่อกี้เลยหยุดเบรกอะให้เขาต่อยไม่ได้ ขอเขาโปรเขาไม่น่ามีครับเขาอยู่เรียนไหน
นี่เดี๋ยวกูไปละ
เออแป๊บนึงเพื่อน
ไม่เดี๋ยวกูจะไปแล้ว
เออโอเคเพื่อน
ไม่ขอ500มา
ถอยก่อนถอยเออถอยกันขอกัน แป๊บนึงนะคนดูเอาตังค์กัน คือเราต้องเล่นหมัดผ่อนกับหมัดไวครับ ถ้าเล่นเป็นจังหวะอย่างเงี้ย ถ้าเล่นเป็นจังหวะยังไงก็ชนะครับหมัดผ่อนกับหมัดไว เนี่ยผมพลาดจังหวะเนี่ยอันนี้พลาดจริง เนี่ย พี่อย่าเล่นหมัดผ่อนหมัดไวใส่เขาละพัดเลยแล้วกัน รู้ชื่อเขายังครับน่าพูดเล่นหรือเปล่า
ผักเก่งไม่ไหวเล็ก
ใจเย็นครับพี่
เอาพูดความจริง
นั่น5,000เลยเว้ย ชนะมา ไม่ถ้าเล่นก่อแตกผมเลือดผมไม่เสียขนาดนี้ครับเสียไม่เกินครึ่งอันนี้กล้าพูดเลย ถ้าเล่นก่อแตกได้นะอันนี้เขาเล่นหมัดบัมก็บัมได้ผมบัมกับพี่เลียก็ได้แบบเนี้ย ใครๆเขาก็ต่อยได้ครับผู้หญิงอะ แต่ว่าเก่ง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 ครับ เนี่ยหมัดบัม เนี่ยผมก็หยุดเบรกแล้วก็ต่อยเห็นปะ เนี่ยอะไรปกติ พอจบก็ซื้อข้าว
ไม่เล่นเป๋ได้ปะ
ฮะไม่ได้ผมก็ต่อยปกติเลยตัวพี่
ไม่หมายถึงว่าถ้าคลาสสิกอะไม่เป๋อะ
เป๊ะยังไงอะพี่
ก็เป๋อะค่ะเป๋อะเซอะ
อ่ะเซ
ชิปเอเซซ้ายอะ
ยังไงอะ ไม่ผมต่อยแบบปกติเลยพี่แบบคนธรรมดาเลย
ก็ต่อยปกติก็คือคลาสสิกไงแต่ว่าชิปเอก็คือเป๋อะค่ะเป๋อะ
จะต่อยเป็นตรงไหนวะ
จักไหมเนี่ย
ไม่อ่ะเดี๋ยวผม
ชิปเอก็คือเป๋อะค่ะเวลาเราเดินสวนอะแล้วคุณกดชิปเอคือมันจะเป๋คุณเข้าใจปะแล้วคุณกดคลิกขวามันจะสวนได้
อ๋อแบบตัวเซอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่มันคือตัวเซค่ะ
คลิกขวาต่อยได้แต่คลาสสิกปกติมันทำได้ไม่ใช่เหรอพี่
คลาสสิกอะค่ะ
ง่วงแล้วครับเธอ
ไม่หมายถึงว่าคลาสสิกคลาสสิกไม่เป๋อะเล่นไม่เป๋อะ
เดี๋ยวก็กะแตะขาแข็งเลยดีแค่นั้นอ่ะ ทำไงอ่ะ
ไม่ใช่เกาะแต่ขาแข็งก็คือคลาสสิกอะค่ะก็คือแก้หมัดโดยไม่เป๋อะ
ยังไงอ่ะ
นี่ไม่เป็นอีก
อ้าวกูผิดกูเล่นไม่เป็นกูไม่รู้
รู้จักไหมเนี่ย
ยังไงอะ
ก็คือวิธีการแก้หมัดอะค่ะก็คือไม่ใช่เป๋อะยังไงคืออะไรไม่ก็คือปกติเวลาคนเราต่อยอะคลาสสิกอะคือเด้งอะมันก็คือละแบบกันแต่คือส่วนมากคนแก้หมัดด้วยการเป๋อะรู้จักไหมเป๋อะ
อ่ารู้เป
อ่าก็คือต่อยคลาสสิกอะค่ะก็คือไม่เป๋อะเข้าใจปะ
เข้าใจครับ แต่ก็คือบัมหมัดใช่ปะ
ใช่
พอบัมหมัดเสร็จใช่ไหมคุณฟังผมนะสมมติคุณบัมกับผมเห็นปะ
อ่าแล้ว
พอผมต่อยคุณไปเรื่อยๆตัวคุณก็จะเซเองเห็นไหม แต่
อะไรคือเซเอง
ตัวคุณจะเซไปอ่ะเข้าใจปะตอนที่ผมต่อยคุณอ่ะ
มันไม่มันไม่มีเซไปอะคือมันมีแต่เป๋มันมีแต่เซเซอะค่ะกดเซอะ
แต่ผมไม่ได้กดเซนะอันนั้นผมไม่ได้กดเซ
มันไม่มี มันมีมันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ว่ามันจะเป๋เองอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็ปล่อยแบบตัวเปล่าแบบปล่อยให้ตัวมันยืนแข็งอยู่เห็นไหม
ไม่ใช่ค่ะอันนั้นมันคือหลังอ่อน
นั่น เฮ้ย
ไงเรียบร้อย แพ้ชนะลูก
เปล่าหนูกำลังตกลงกับเขาอยู่ว่าจะเล่นคลาสสิกแบบไม่เป๋หนูไม่ถนัดเป๋ไง
เป๋มันคลาสสิกโอ้ยกูต่อยกับไอ้หลับวันนี้ใน training กูจำได้เลย
คือคุณรู้จัก เซกับหลังอ่อนไหม
ผมรู้แป๊บนึงนะขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะคุณดูเปิดคีย์บอร์ดให้ดูเลย ไอสัตว์เป๋ยังไงวะไอเฮียกูต่อยแบบปกตินรก กูต่อยแบบปกติ เครียดว่ะ เครียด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  อืม อืมกูผิดเออกูผิดเนี่ยแต่กูเปิดทั้งจอเลยอะเมื่อกี้อ่ะอธิบายคนดูฟังเลยเมื่อกี้ผมกดอย่างนี้ใช่ปะ เนี่ย แบบปกติเลยแป๊บนึงนะพี่ นะ ผมกดต่อยอย่างนี้ใช่ปะแบบปกติเลยก็กดคลิกเมาส์ปกติ อัพ ปั๊บปั๊บอย่างเงี้ยเนี่ยก็กดอย่างเงี้ยกดอย่างเงี้ย ใช่ปะ แล้วพอมันบั๊มกันอะไอ้เหี้ยลำไอ้เหี้ยลำลงไปยังวะสัตว์ โอ้ ไม่คือผมว่าปกติเลยเล่นคลาสสิกไม่มีอะไรเลยคลาสสิกมันก็ทำได้อุ้ยกูไปทำเซิร์ฟอื่นให้ดูไหมล่ะไม่ นิดเลยไอ้เหี้ย เป๋ยังไงวะ ไหนนะดูนะ เอ้ยเอ้ยพี่รอผมแป๊บนึงนะแป๊บนึง อ่ะคนดูดูนะเป๋ยังไงดูนะ วัดเป็นปกติเลย ไม่ผมมันไม่ได้ร้อนแต่เขาบอกเป๋ พี่เลียพับแป๊บนึงได้ปะขอแป๊บนึงพี่เลียมาต่อยกับผมดิมาต่อยกับผมกันดิ
ได้ครับได้ครับ
อ่ะ มาดูนะ ดูนะ พี่วัดหมัดบั๊มกับผมเลยนะวัดแบบหมัดบั๊มเลยนะไม่มีก่อแตกนะวัดบั๊มไปเลย มาเมื่อกี้ที่ผมเว้นจังหวะใช่ปะที่เขาเป๋อะอ่ะดู เนี่ยเห็นปะอ่ะเขาเป๋เห็นปะ เนี่ยแป๊บนึงพี่เลียอธิบายอยู่แป๊บนึงเห็นปะผมกดต่อยปกติเลยผมไม่ได้เป๋เลยเห็นปะไม่ได้กดให้เขาเป๋เลยก็คือกดต่อยปกติเลย กดต่อยปกติเลยไม่ได้แบบไม่ได้ เชี่ย เป๋ แบบมันจะเอียงข้างเหมือนเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เนี่ยมันจะเอียงข้างอย่างเงี้ยเห็นปะ อ่ะดูนะมาดูเนี่ยผมก็จะเว้นจังหวะอย่างเงี้ยเห็นปะเนี่ยมันเป๋เองเห็นไหม ใช่ผมทำเขาเป๋จนเขามาร้องอ่ะว่าแบบ เขามาร้องเองอ่ะใช่มันเป๋เองใช่ไง
ไม่เราเป็นไรอ่ะ
เนี่ย ไม่คือเขาบอกว่าเขาบอกว่าผมมาใช้ขาเป๋ใช่ป่ะแบบเป๋แบบสมมติว่าต่อยแล้วแบบเป๋เงี้ย เนี่ยเออเป๋แบบเนี้ย
แล้ว
แบบเหมือนเป๋ที่ผมทำกับพี่อะเมื่อกี้ที่วัดหมัดบัมกันนะใช่ป่ะแล้วเขาเป๋เขามาร้องผมว่าผมมาต่อยให้เขาเป๋
อืม คืนตังค์เขาไหมล่ะ
เราห้ามเป๋ เราห้ามเป๋อะไรอ่ะมันก็ต่อยปกตินี่ไงเนี่ยอ่ะดูนะ เขาจะเป๋เองเว้ยคนดูเข้าใจปะมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย เนี่ยวัดหมัดบัม เนี่ยมันแล้วแต่จังหวะไงคนดูเข้าใจไหม ไอ้เหี้ยอย่าไปต่อยรัวๆอย่างเงี้ยนะอ่ะดูต่อยรัวๆอ่ะผลักต่อยรัวๆอ่ะ อ่ะ เนี่ย เนี่ยต่อยรัวๆไอ้เหี้ยผลักผลักผลัก แล้วผมไม่ได้กดเป๋ผมไม่ได้กดเป๋มันเป๋ของมันเองเข้าใจไหม
เอาใหม่มา
เราเป๋หลบ
ทำไมเขามีปัญหาเหรอ
ผมไม่ได้เป๋หลบผมไม่ได้เป๋หลบผลักเขายังหวนใช่มันเป๋ของมันเองพี่เลียวพี่ลองบั๊มมือผมดิเดี๋ยวผมกดไวๆให้อ่ะผมดูว่าเขาต่อยไงเว้ยดูนะ
เขามีปัญหาเหรอ มา
เนี่ยป้ามันเป๋ของมันเองพออ่ะ ดูมันเป๋ของมันเอง คือมันเป๋ของมันเองเห็นป่ะเมื่อกี้ คือเห็นไหมมันเป๋ของมันเอง
เดี๋ยวตกเดี๋ยวตก
คือมันเป๋ของมันเอง ไม่คือผมอธิบายเลยว่ามันเปของมันเองเนี่ยผมเปิดคีย์บอร์ดให้ดูเลยเนี่ยเอา มันเปของมันเองมันไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลยเนี่ยโอ้ยกูเครียดว่ะแม่งกูไม่เล่นเละ ฮัลโหลพี่ที่เป๋อะมันเป๋ของมันเองจริงนะ
มันไม่มีเป๋ของมันเองอันนั้นมันคือหลังอ่อนที่คุณทำอยู่อ่ะ
อ๋อหลังอ่อนนี่คือผมไม่ได้กดอะไรเลยใช่แต่หมายถึงว่าเป๋ตอนบัมอะ
ก็ใช่คือหลังอ่อนนะมันคือไม่กดอะไรเลย
ตอนที่คุณบอกว่า
ตอนไม่ใช่ตอนบัมตอนโดนซุนอยู่อ่ะ ตอนเวลาโดนซุนอ่ะคนที่โดนอยู่อ่ะจะกดเป๋เข้าใจปะ
แต่กูกดเป๋ตรงไหนมันเป๋ของมันเอง
เป๋อะเป๋อะเป๋อะ
ใช่ขาอ่อนออกข้าง
ไม่เอาอย่างงี้พี่ไปดูช่องผมได้ไหมถ้าอย่างนั้นอะ
อ่า มามา
ในค่ายม่วงเลยครับพี่ แต่ผมจะไปนอนแล้วแหละแต่แบบคือผมไม่ได้ทำจริงๆผมเปิดแต่แรกเลย อ่ะพี่ลองไปดูก็ได้ครับผมไม่ได้เป๋จริงๆอ่าเนี่ยครับช่องค่ายม่วงครับพี่ DON 64ครับ BIT ครับ
แป๊บนึงนะ
ได้ครับ
มีแบบมีอ๋อให้ดูย้อนหลังใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ตอนที่ผมต่อยพี่ยังไม่เปิดนะแต่ผมแค่งงเฉยๆว่าแบบเป๋ยังไงอะผมก็ต่อยพี่ปกติแล้วมันเป๋ไปเอง
คือมันจะมีหลังอ่อนหลังอ่อนก็คือปล่อยทุกอย่าง เวลาเราโดนต่อยอยู่แล้วเราหลังอ่อนอ่ะหมัดเขาจะหลุดเข้าใจปะ หมัดคนต่อยอ่ะคนที่ต่อยอ่ะหมัดมันจะหลุดหมัดมันจะวืดอ่ะ อันนั้นน่ะคือหลังอ่อนแต่เซซ้ายก็คือ
อือฮึ
เวลาเราโดนเราบัมหมัดอยู่ ได้หยงอ่ะ แล้วคืออีกคนนึงอ่ะจะกดเซซ้ายเพื่อที่จะให้ตัวมันเป๋แล้วเรากด W shift คลิกขวาค้างแล้วกดต่อยต่อเข้าใจไหม
อันนั้นอะผมขอเข้าใจแต่ตัวมันเป๋เองที่พี่บอกอะที่พี่บอก
มันจะเป๋เองได้ยังไงอ่ะ
มันเป๋เองจริง
แล้วมันจะเป๋เองยังไงอ่ะ
ๆใจเย็นคุณใจเย็น
ๆไม่ผมมันเป๋อันนั้นผมขอโทษ
ไม่อยากรู้เฉยๆว่าอยากรู้เฉยๆว่าเวลาเป๋อะมันคือมันจะเป๋เองได้ยังไง
ไม่ผมไม่รู้เหมือนกัน
เพราะเวลานี้ไม่ต่อยนี่ก็ไม่มีเป๋เองนะเพราะว่านี่กดเป๋ตลอดเลยอ่ะ
คือ คือที่เป๋เองอะคือผมหยุดแป๊บหนึ่งแล้วผมต่อยพี่ไม่สังเกตหรอว่าผมจะหยุดแป๊บหนึ่งอะแล้วผมจะต่อยต่อเห็นไหม อ่ะพี่ลองสังเกตดูตอนที่ผมต่อยกับพี่มาเมื่อกี้ คือผมหยุดเบรกนิดนึงใช่ไหมแล้วผมก็กดต่อยต่อ
หยุดหยุดหยุดเบรกอันนั้นคืออันนี้หรือเปล่าคือปล่อยตัวหรือเปล่าแล้วหมัดพี่อะมันเวิร์ด
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย คือแบบ ผมอะต่อยและแบบ
แล้ว
วิ่งวิ่งแบบปกติเลยวิ่งปุ๊บ
อือหือ
แล้วก็ต่อยแล้วก็รอแป๊บหนึ่ง ไม่ถึงวิอ่ะก็คือต่อยปุ๊บรอ แค่นั้นเลย
ไม่เข้าใจอะยังไงต่อยปุ๊บรอ
ไอ้เคสนั้นถ้าผมขอโทษก็ได้ครับพี่ถ้าอย่างนั้นอ่ะ
ไม่คืออยากไม่ได้ตั้งการขอโทษแต่คืออยากรู้ว่ามันเป๋เองยังไงไม่
สคริปต์ที่นี่มันไม่
คือ
เข้าใจ
เหมือนที่อื่นหรือเปล่าครับ
ไม่รู้อ่ะ
ไม่น่าเหมือนครับใช่ครับขนาดไปฉลามไม่เหมือนเลย
ใช่ใช่
หลายๆอย่างมันไม่เหมือนกับที่อื่นครับที่เนี่ย
อืมอืม
ใจเย็นคุณใจเย็น
ไม่ได้อะไรแต่คืออยากรู้ว่ามันจะเป๋ยังไงก็แค่นั้น
เป๋คือผมจะวิ่งช้าๆแบบวิ่งชนอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อยอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจไหม
<laughs> ไม่เข้าใจอ่ะ
อืมนั่นแหละครับนั่นผมขอโทษก็ได้ครับพี่ไม่ปล่อยปล่อยไปเลยครับ
เอ้าขอโทษทำไมงง
ไม่
ไป
ไม่
เขาสงสัยเฉยเขาสงสัย
ไปนอนเราง่วง
แค่
เฉยไม่มีอะไรครับ
เราง่วงละ
สงสัยค่ะ
อ๋ออันนั้นเดี๋ยวผมไปนอนแล้วครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคค่
โอเคครับ
ครับ
ะ
เออเราอยู่พาวอ่ะ
อืมไปขึ้นมาขึ้นมา
ไม่เอาคำมาช่วยไปก็ได้ครับ
ขึ้นมาขึ้นมาไม่เอานี่ไปนี่เดี๋ยว